การที่คุณปัญญาไปเอาทุเรียนจันทบุรีหนึ่งของสามมาปลูกทุเรียนผสมนะคะ ที่ทำอยู่ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีเนี่ย มีมีความพอใจไหมคะในช่วงนี้ที่ว่าผลผลิต มีลูกแล้วแล้วก็สามารถที่จะ ทำรายได้ให้คุณปัญญาในในพอใจในส่วนตรงนี้มั่งไหมคะ
เออก็มันก็ใช้ได้อะปีปีที่มันออกมาปีแรกนะ
ที่ผ่านมา ค่ะ
ผลผลิตมันก็เออต้นต้องได้สามสิบสามสิบห้าลูกมันก็ถือว่าโอเคเออรายได้
รายได้รายได้พอพอใจในรายได้ของเขา
พอพอพอ เออก็พอใช้ได้
อ่า แล้ว
แต่การตลาดนี่ ไอปีแรกมันก็ยังไม่มีการตลาดใช่ไหมแต่ต่อไปอ่ะ
ยัง ค่ะ ยัง
แต่ว่าไอ้หนึ่งไอ้ไอ้สามเนี่ยคงจะไปได้
จันทบุรีหนึ่งจันทบุรีสามใช่ไหมคะ
เขาว่ามันเออมันโดดเด่นของเขาเออมันโดดเด่นไง
อ่า แต่จันทบุรีสองนี่เหมาะที่จะทานภายในประเทศ
อ่าสองนี่รู้สึกว่ามันจะออกนอกจะยากหน่อยรูปมัน
รูปร่างไม่สุ
มันไม่แตกต่างเขาไง
ไม่เหมาะ
เออ
ไม่เหมาะที่จะ
เพราะว่าไอ้สามนี่มันไปทางก้านยาวเขาก้านยาวมันก็ชูโรงดังอยู่แล้วก้านยาวใช่ไหมที่นี่มัน
อ่ะค่ะ อ่ะใช่ค่ะ อ่า
เขาว่ามันอร่อยกว่าก้านยาว
ค่ะรสชาติ
เออถ้าสุกปีถ้าสุกสุกวันแรกนะ
ค่ะ
เขาบอกว่า
ต้องกินให้เหมาะในระยะที่สุกพอดีของ
อ่า ใช่ใช่ถ้าวันแรก
ของของเขาจะอร่อยมาก
เขาบอกวันแรกนี่กันยาวแพ้แต่ผมก็ว่ากันยาวแพ้
โอ้ แล้วปีนี้ได้ไปชนะการประกวด ในงานอะไรคะ
อ่า อ่า ของอบจของจังหวัดจันทร์นี่ได้ที่สาม
ในที่สาม
อ่าจำดีสาม
จันทบุรีสามนะคะ
อ่าแต่ถ้าไอ้ทุเรียน
ทุเรียนนานาชาติ
นานาชาติอันนี้ได้ที่หนึ่ง
ในงานที่โรงแรมมณีจันทร์ได้ที่หนึ่ง
ใช่ อ่า
ทุเรียนลูกผสมคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะไปตลาดภายนอกคือต่างประเทศไหมคะ
ถ้ามันมีของ ถ้าของมันมีคุณมันมีของรวบรวมได้มากมันก็ไปได้เพราะคนจีนที่มากินนะเขาก็ติดใจสาม
อ๋อจันทบุรีสามใช่ไหมคะ
อ่าเขาติดใจสามมาหนึ่ง
แล้วความคิดของคุณปัญญาที่ได้ปลูกมาเนี่ยคิดว่าน่าจะส่งเสริมให้มากกว่านี้ไหมคะ
ก็ก็อยากก็ทำแหละแต่นี้ชาวสวนเราจะชอบหรือเปล่าเพราะว่าตลาดยังไม่ติดไง
อ่ะใช่ค่ะ
ถ้าทำมีมากปั๊บมันก็ไปได้
เราจะต้องพัฒนาตลาด
นะเพราะว่ากันยามันชื่อกันยามันก็ต้นแบบมันดังอยู่แล้วไง
โอ้โหการยานี่ แล้วคิดว่าจะขยายพื้นที่ปลูกอีกไหมคะ ไม่กล้า
จะจะย้ายพันหนึ่งมันแตกต่างตรงที่อาจารย์พลินหนึ่งอะมันแตกต่างคือว่ามันไม่มีมันไม่มีกลิ่นไงไอตัวเด่นก็คือไม่มีเขาไม่มีกลิ่น
จันทบุรีหนึ่ง ภายนอก อ๋อแล้ว
พอสุกแล้วใส่รถเก๋งเป็นรถนั่นไปได้
คือ ปัญหาของทุเรียนทุกวันนี้ก็คือ อ่ากลิ่นของเขาเวลาจะ
กลิ่นเขาสุกแล้วใส่รถไปไม่ได้กลิ่นมันอยู่ในแอร์มันอบไปหมดอ่ะ
อ๋อ ทีนี้จันทบุรีหนึ่งสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็เหมาะที่จะทำการค้า
นะได้ นั่นแหละอันนั้นนะปลูก ขยายพันธุ์ได้
อืมค่ะ
ผมคิดว่าจะขยายพันธุ์นั่นเนี่ยยังไม่มีเข้า
แล้วที่ปลูกมาจันทบุรีหนึ่งสองสาม ลักษณะของการความต้านทานโรคนี่คือดีใช้ได้ใช่ไหมคะ
เออไม่เคยเกิดแผลที่ตรงไหนเลยยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอ
โอ้แสดงที่นี่ดูแลดีมากค่ะแต่ก็เป็นไม่มาก
ใบติดอะไรงี้ก็ยังไม่มีมาแต่แต่ไอ้นู่นเป็นเนี่ยล็อกนั้นอ่ะ
ดูแลดี นนทองจันทร์
ก็พร้อมกันหมดทุกอย่างเข้าน้ำอะไรก็พร้อมกันพ่นยาก็พร้อมกันแต่อันนั้นโรคใบติดยังชอบกว่า
โอ้ โอ้ อนาคตต่อไปก็คือยังไงยังไงเขาก็ดูแลรักษาง่ายกว่า
ก็ ประจันสามไอ้จันหนึ่ง